สบายดีพี่น้องที่ติดตามรับชมทางช่องสถานีหมอลำอีสานรายการคุยข่าวหมอลำโดยเมยหันเมื่อโสคุยข่าวสบายสบายสไตล์คนฟังลำพี่น้องมือนี้มาอัปเดตข่าวคิวงานการแสดงหมอลำประจำวันที่ สอง มีนาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องมือนี้มีหมอลำเล่นยุไสคณะใดแน่พี่น้องมือนี้เมยหันจะมาอัปเดต ให้พี่น้องได้ติดตามกันแล้วกันนะเริ่มต้นจากหมอลำใจเกินร้อยหมอลำใจเกินร้อยถือว่าฤดูกาลนี้เพิ่นเป็นหมอลำ fever กว่าใดซึ่งมีคิวงานทั้งเดือนนี้ยาวเหยียดและพี่น้องไปแสดงใส่คนก็ติดตามได้โดยเฉพาะเข้ากรุงเทพมหานครเป็นคอนเสิร์ต on tour โดยพระประแดงโปรโมชั่น ที่มีคนติดตามให้กำลังใจซื้อบัตรเขาคิวยาวเหยียดตั้งแต่หัวค่ำแล้วพี่น้องหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เพิ่นเปิดทำการแสดงอยู่ที่ งานฉลองโบสถ์งานฉลองอุโบสถงานฉลองโบสถ์พี่น้องวัด บ้านโพมีตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามหมอลำใจเกินร้อยมื้อนี้เปิดทำการแสดงอยู่ที่ งานฉลองอุโบสถวัดโพมี วัดโพมีตำบลนาศรีนวลอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม ส่วนหมอลำหมายเลขหนึ่งปฐมบันเทิงศิลป์เปิดทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษหมอลำหมายเลขหนึ่งประถมบันเทิงศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองแคนตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษส่วนหมอลำหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์หมอลำเลืองต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำทาง บ้านบ้านโปร่งแจ้งอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะพี่น้องมือนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดน้ำโมงอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายรุ่งทิวาอำนวยศิลป์แสดงอยู่ที่วัดน้ำโมงอำเภอทาบอจังหวัดหนองคายส่วนสารเหล่าบันเทิงศิลป์นำโดยหัวหน้าบูธจักรพันธ์มือนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านกุดดินจีตำบลกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูสารเหล่าบันเทิงศิลป์ทำการแสดงอยู่ที่บ้านกุดดินจีตำบลกุดดินจีอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู ศิลปินภูไทยสุดยอดมารับเรื่องต่อกรทำนองกาฬสินธุ์สารคามกาเต้นก่อนอยู่บ้านนาภูตำบลนาภูอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร ศิลปินภูไทยทำการแสดงอยู่ที่บ้านนาภูตำบลนาภูอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร ลำเพลินเงินล้านหมอลำเพลินเงินล้านเพชรลำเพลินพี่น้องทำการแสดงอยู่ที่บ้านสร้างหลวงตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีโอ้อำเภอเพ็ญมีสองคณะเด้มีศิลปินภูไทยกับเพชรลำเพลินเนาะส่วนเพชรลำเพลินในอยู่บ้านบ้านสร้างหลวง ตำบลเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีส่วนคำผุนรวมมิตร ทำการแสดงอยู่ที่บ้านข่าตำบลบ้านข่าอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมคำผุนรวมมิตรเนี่ยทำการแสดงอยู่ที่บ้านข่าตำบลบ้านคาอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมส่วนอีสานนครศิลป์หมอลำเมืองต่อก่อนทำน้องขอนแก่นหมอลำน้องใหม่ป้ายแดงพี่น้องมือนี้ทำการแสดงอยู่ที่ข้างหนองใหญ่อบตหนองเมืองทานอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดอีสานนครศิลป์มือนี้ทำการแสดงอยู่ที่ ข้างหนองใหญ่วสันวาอบตหนองหมื่นทานอำเภออาสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด ส่วนน้องใหม่เมืองชุมเพ ทำการแสดงอยู่ที่งานประจำปี วัดอินทรวิหาร บางขุนพรหมน้องใหม่เมืองชุมเพ ทำการแสดงทำการแสดงอยู่ที่งานประจำปีวัดอินทรวิหาร บางขุนพรหม ทางลงสะพานอย่างทางลงสะพานพระรามแปดกรุงเทพนะพี่น้องเด้อน้องใหม่เมืองชุมแพส่วนเสียงอีสานนำโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรวัดสมณีบ้านผักตบตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี เสียงอีสานนำโดยคุณแม่นกน้อยอุไรพรวัดสมณีบ้านผักตบตำบลผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีส่วนรัตนศิลป์อินตาเทราชพี่น้อง หมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำเต็กเข่าเพิ่นเนาะหมอลำบรมครูบ้านหนองเม็กตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีรัตนศิลป์อินตาเทราชพี่น้องมือนี้ทำการแสดงอยู่ที่บ้านหนองเม็กตำบลโนนหวายอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้านหินงม บ้านหินงมตำบลหินงมอำเภอสร้างคอมจังหวัดอุดรธานีโอ้หมอลำอุดรนี่หลายขนาดได้พี่น้องขอบคุณสำหรับการติดตามคิวงานจะมาอัปเดตทุกวันทุกวันพี่น้องให้ติดตามทางช่อง YouTube สถานีหมอลำโดยมิหันมือยโสจะมาอัปเดตคิวงานการแสดงหมอลำทุกวันให้พี่น้องได้ติดตามขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจกด subscribe ช่อง YouTube สถานีหมอลำไม่หันมือยโส เสียมลาพี่น้องจากไปอย่าลืมวันนี้ไปให้กำลังใจหมอลำคณะต่างๆตามคิวงานที่แจ้งไปพี่น้อง ใกล้ๆไปได้ตามสะดวกสบายได้พี่น้องเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ